ดีครับพ่อจ่อยครับ
อัน ไถปลาเฟี้ยงให้กับพ่อเลือนๆ
เออ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีคุณพ่อค่ะ
บ
เอา
ยาก
เอาไปว่าเอาเครื่องดื่มมาฝาก
โอ้ คือคักแต่บัด
โอ้ยเป็นจังไดได้เข้าหลายคักจนว่ารถเสียเพิ่นว่า
เนียนครับ
รถห้างได้ติ
เพราะว่าพ่อจ่อยยากหลายครับยากผู้ใดก็ อย่าสิว่าพ่อจ่อยเด้อพ่อจ่อยปิดเชียงครับ4 มื้อ 5 มื้อ
อืมเกี่ยวข้าวนะพ่อ้เนาะ
โอ
เกี่ยวเขาครับเพราะว่าหนึ่ง มันก็บ่มีเวลาสิรับจังซี่ล่ะ
โอ
จ้า
้
บ่มีเวลาสิรับอย่าเครียดอย่าขมให้พ่อจ่อย
มันยาก ค่ะ
ได้คือเก่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้คือเก่าครับมันสิได้ครับ
<laughs>
จังไดรถคือไปตายอยู่ข้างโพนหญ้าแขวดำคักแท้
ยังว่าบอกยายเขียวดำอยู่เจ้านี้เด้อข่อยสิสีเขาก็บอกแล้วอยู่
โอ้
มันตกใจบ่พ่อ
จัก
บ่เคยเห็น
บัดสิออกมารถออกมาบ่ได้
บ่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าว
ตรงโพนพอดีเลยเนี่ยเนาะ
ตรงโพ้นพอดีหนีเด้อยายเขียวดำไปมันไข่เด้อข่อยสิสีเขาเด้อดอก
เออ
ก็บอกเล่าอยู่ดีแหละ
ครับ
มันบ่มาฝันแน่บ่จ้าบัด
อันที่พ่อจ่อยได้อยู่งวดบางหนึ่งหันพ่อจ้อย
ถูกไหมพ่อเอายังไม่ได้ถามกันเลย
ถือครับ
โอ้
ถูก
บ่ได้มา
ถือคน 3 คนครับ
โอ
ที่ตึก
เออ
้
ป่าได้หลายๆไหมเขามาปลดซอยไหม
มันมีเลข
2 คน
ครับ
สาม
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้ลงดอก
มันออกสามหยังคะ
ครับ 32
32
ไม่ได้ลงนะพ่อเนาะ
โอ้
บ่ได้ลง
สามคนบาดเขามาตึกป่าสามคนบ่
บาทนี่ พ่อจ่อยไปฝันมันสิมีกกไม้อยู่สามต้น กกไม้น่ะมันสิมีบวกอยู่กลางๆดินแตกเขือบ
ครับ
อืม
ดินแตกเขือบแล้วกบสิหัวโพโวพิเวอยู่3ตัว
งวดนี้บอกพ่อ
แม่นครับ กบสิหัวโพโวพิเวอยู่3ตัวพ่อจ่อยก็เลยเลี้ยวขึ้นกกไม้3ตัวนั่นกกกล้วยกับกกไม้มันสิเกี่ยวกันอยู่ กล้วยสิสุกอยู่ทั้งเทิง3เขี้ยครับ
ครับ อืม
ให้ระวังครับเลขสิถืออยู่นี่เลขสิถืออยู่กบกับกล้วยนี่แหละ แต่ว่าพ่อจ่อยสิตีถือหรือบ่ถือก็พ่อจ่อยก็ตีคัดเติบอยู่ บาดนี้พ่อจ่อยฝันเห็นกล้วยแล้วหลานพ่อจ่อยก็เลยมาถีบจักรยานมา
ครับ
ถีบจักรยานมาหาพ่อจ่อย ในต่อกันเลยดิ
ครับ
บ่แม่นฝันว่านอนแล้วลุกขึ้นฝัน
อืม
เอาขึ้นว่าซั่นหลานของพ่อจ่อยบักน้อยๆอยู่นำนี่ล่ะ ก็สิเป็นผู้ถีบเจ้าเป็นผู้ซ้อนพ่อว่าซั่น มันก็เลยถีบจักรยานไปหัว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 ถีบดีๆแล้วสิพากูล้มดิ
โอ้ จักรยานอีกแล้ว
หลานของพ่อจ่อยเป็นผู้ถีบครับ
อืม
พ่อจ่อยเป็นผู้ซ้อนครับ
โอ้ ผู้ที่อยู่นำมันเลี้ยงมาแต่น้อยนำบ่
แมนครับแมนครับ
ไปไสแต่ซุมื้อนี่
ไปทำงานอยู่นครพนมครับ
โอ้ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ครับผมเพราะว่าหนึ่งพ่อจ่อยนี่ก็ ฟันแปลกประหลาดล่ำอีหลีดิกบอยู่ข้างใต้ครับ
อืม
อืม
กล้วยสุกอยู่เทิงสามเขี้ยครับ
กล้วยสุกอยู่เทิง
กกไม้สามต้นแต่ว่ากล้วยนั้นพันกกไม้ขึ้นไป ต้นละเขี้ย
อืมฝันแปลกเนาะ
มันสิเป็นหุ่มคือจังวางเฮาออกคลิปนี่แหละ
ครับ
อืม
มันสิเป็นบวกบวกแล้วก็แตกเขือบกบมันสิหัวโพโวพี่เวอยู่ โอ้กบเป็นหยังขี้ไล่แท้ว่าซั่น คือว่าหัวลงในดินแตกเขือบว่าซั่น
อืม
พ่อจ่อยก็เลยไปจับขาหน้ามัน
อืม
จับข้างจับขาหน้าดึงออกดึงออก ออกทั้งสามตัว
อืมแต่บ่มีสามอีกบ่คะเนี่ย
กบสามตัวกล้วยสามเขี้ย
กบสามตัวกล้วยสามเขี้ยคอมเมนต์ในพี่น้อง
93บอกว่า
ให้ระวังครับให้ระวังระวังว่าพ่อจ่อยนี่สิตีเลขถูกหรือบ่ถูก
นี่แหละครับผม
สิตีเลขถูกหรือบ่ถูก
<laughs> แต่ความฝันนี่แม่น
แม่นอยู่ครับแม่นพ่อจ่อยว่าพ่อจ่อยก็ออกคลิปไปว่าพ่อจ่อยว่าเลขมันสิอยู่ว่างได้ปลาหลายๆนี่มันก็ ออกอยู่ในป่าหลายๆนี่อีหลีงวดก่อนครับ
อืม
เอาสู้ปลดแล้วสู้เอาไปซะปลาน้อยๆกวางเอเลียอยู่สู้เอาไปปั่นกันเด้อสองคนว่าซั่นพ่อจ่อยบอก
ครับอืม
คนสามคนพ่อจ่อยก็ถือมีกำไรอยู่ 1,400
อื
โอ้ได้บ่หลาย
ถือบ่หลาย
มงวดนี้ไม่หลายนะพ่อเนาะ
แม่นเรื่องมันสารวนเรื่องมันบ่นั่นไปได้กับเฮาเกี่ยวเขานี่ล่ะ
มันบ่ได้ เน้นเนาะ
ครับ
อืม
แต่
ข้าว
งวดนี้
ว่างวดนี้พ่อจ่อยตีแล้วครับ
นาปลาแล้ว
ไปซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วครับฝันดีพร้อมครับฝันดีว่า
เอามาเบิ่งแหน่พ่อ มาสิ นี่บ่ตีจากความฝันบ่นี่
แมนครับ
อืมกล้วยจักเครือก็
กล้วยสามเขี้ย
อืมคือบ่มีเลขสามดอกพ่อบัดนี้ กล้วยสามเขี้ย
กล้วยสามเขี้ยแต่ว่า FC มันตีให้แต่ว่าพ่อจ่อยนี่มัก9383
อืมอยู่นี่คือบ่มีเติมแล้วเนาะ
9383
เติมเอาครับ
จังว่า9383กล้วยนี่มันเป็นหยัง
กล้วยเป็นเก้าครับ
เป็นเก้าเนาะ
กบกับเก้า
อืม
กบสามตัวกล้วยสามเขี้ย
ครับ
เอามันจะเป็นยังไงก็จังจะเบิ่ง
ตีเบิ่งเด้อพี่น้อง
ว่ามันจะเป็นไงว่าพ่อจ่อยนี่มักหลายคือ93ตัวพ่อจ่อยมักครับ แล้วก็ 99ครับ
คืออยู่ ค่ะเป็นแนวทางนะคะ
พ่อจ่อยมักหลายนี่99กับ93ครับคันมันลุกขึ้นมันลงมันสิเป็น83นั่นแหละ
93 99 อื ม
ตีซอยพ่อจ่อยเบิ่งเนาะ
ครับผม
ก็คือเป็นความฝันนะครับ
เอาลงให้อีกแน่เลขสามตัว
ตัวใดพ่อ
868
มันมาจากไหนพ่อ
868
ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นี่แหละ
มอไซค์เหรอครับ
โอ้คันมันออกเลขเนาะนี่
แมนครับ
ชุดนั้นมันออก86ตัวนี่
โอ้
<laughs>
ออกบ่อยนะมอไซค์พ่อจ่อยคันนั้นนะครับ
ออกบ่ออกบ่อยออกคันนั้นมีแนวนั้นออกรถเลข แต่ว่าคันผู้ใดอยากซื้อตัวเดียว ก็คือ ตัวรองมันคือ99ตัวเดียวนั่นคือ93
99 กับ 93
วงกลมไปค่ะ
แมน
คือเน้นเลย
มันเป็นบังเอิญ มันกล้วยอยู่ทั้งเทิงกบอยู่
กล้วยเนาะ
ครับ
ทั้งใต้กบกับเก้ากล้วยกับเก้า
อืม
93บ่
กล้วยสามเขี้ย เอากล้วยสามเขี้ยกบสามตัว กกไม้สามต้น คิดเบิ่งให้ดีครับคิดเบิ่งดีๆเด้อ แต่ว่าพ่อจ่อยนี่บวกลบคูณหารแล้วพ่อจ่อยว่า93
อืม
93 99นี่แหละเลขบ่เกินนี้
เพราะว่ากล้วยสามเขี้ย
กล้วยสามเขี้ยกกไม้สามต้นมันสิบิดกันขึ้นไป
กกไม้สามต้น
ครับ
กบสามตัว
กบสามตัว
กบอยู่ดินแต่เขือหัว เห็นหัวโพโวเพเวอยู่
สาม
ดีดีครับเลขถืออยู่ในนี่ครับเลขถืออยู่ในกกไม้สามต้นกับกล้วยสามเขี้ยแล้วก็กบสามตัวนี่นะถืออยู่ในนี่
อืม
แต่ว่าสักยานหลานถีบสักยานเนี่ยมันสิมาบังบ่เท่านั้นแต่ว่าถีบสักยานเนี่ยมันอันตรายเด้อ
นั่นแหละครับ
โอ้สิบ่00อีกบ่พ่อ
อันตราย
สองล้อแม่
<laughs> ยังว่าพ่อจ่อยตีไว้อันไอ้อิหยังล่ะเก้าอิหยังล่ะแปดหรือมันอิหยังก็
190นี่บ่
เออนั่นล่ะ
190เลขจักรยาน
แมน
ถีบจักรยานเนาะ หลานเป็นหนึ่งบ่
แมนครับ
หลอนก็เป็นศูนย์เก้าเด้พ่อ
เก้ากับพ่อจ่อยนี่แหละ
พ่อจ่อยเป็นเก้า
ก็เจ็ดเก้านี่ก็มาจากพ่อจ่อยนี่แหละ
อืม
พ่อจ่อยเป็นเจ็ดแล้วก็ ผู้เฒ่าเป็นเก้านี่แหละ
ครับ
มันสิมาล่างกลางกาอยู่มันสิ
เจ็ดเก้า
จับใส่กันเลขสิถืออยู่ในบวกนี่แหละ ในบวกกบนี่แหละกับกล้วยสามเขี้ยกกไม้สามต้น
อืม
ถ้าเบิ่งได้ว่าพ่อจ่อยสิเว้าคิวหรือบ่คิว
มันสิวนกันอยู่นี่เนาะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่พ่อจ่อยก็ฝันดีครับ
ฝันเอง
ฝันดี ฝันได้ไปเก็บเห็ดครับ เห็ดหลายหลายเห็ด
โอ้ยบ่เลขเข้าหรอบ่
เป็นคู่เป็นคู่จังสิเต็มจึกพึกอยู่ง้างขี้ดินขึ้นมามีแต่ดอกพอดีๆซ้ำติบปอกปูนปอกหยัง
เสี่ยงเลขแล้วนี่บ่พ่อ
แม่นซื้อเลขมาแล้วพ่อจ่อยก็เลยฝันครับ
อืมได้ฝันได้ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในใจพ่อจ่อยนี่อำลำลำอยู่คือ93 93กับ99มันสิเป็นไปได้บ่ให้ FC พิจารณาเอาครับ
ค่ะ
ให้พิจารณาเอาแต่ว่าพ่อจ่อยนี่ว่ามันบ่หนีแล้วล่ะเก้า กบกับเก้ากล้วยกับเก้า กล้วยสามเขี้ยกบสามตัว
มีแต่เลขเก้า
<laughs> เฮ้ยจะว่าเป็นบ้า
มันต้องมีสามนะพ่อเนาะ
มันจะเป็นบ้ามันว่าเป่า
<laughs> สิมาเป่าอีกบ่
สามสามอีกนะ
ใกล้ๆ
ฮึ
ซี่นี่ก็โอ๊ย
เป่าอยู่สามงวดเที่ยวขึ้นเที่ยวลงบ่บนกะล่างเนาะ
มันก็โพดพอลกเว้ย
ก็บ่แน่เด้ ทั้งกล้วยทั้งกบเนาะ
ทั้งกล้วยทั้งกบกล้วยสุกค่ายเขี้ยอยู่ทั้งกกไม้สามเขี้ย
อืม
ครับ
มันสิพันกันกับกกไม้ขึ้นไปจังซี่เลย
อ
เขี้ยมันก็สิย้อนโอนต้นมาเอากกไม้ยังคือมีกล้วยว่าซั่นอันเฮาบ่จ้อยมือคักๆแม่นกล้วยมันพันกันกับกกไม้
ืม กล้วยอยู่ พ่อจ่อยเห็นอยู่ข้างบนเลย
แม่นอยู่ทั้งเทิงครับอยู่ทั้งเทิงปลายไม้พุ่นเลยพุ่น
พันกัน โอ
สามต้น้ต้นละอันเขี้ยครับ
ครับ
แต่เห็นหอดกกกล้วยกล้วยมันก็พันกับกกไม้ไปถอกพร้อมกันนั่นเรื่องส่ง
อืม
คันบ่ถอกพร้อมกันมันบ่สุกพร้อมกันดอกกล้วย
ครับ
กบสามตัวกบสามตัวนี่หัวโพโวพี่เวอยู่ดินแตกเขิบครับอยู่ในบวก นั่นสิเป็น90ก็ว่าบ่ได้
แม่นอยู่
บวกนี่เฮ็ดจังไดก็เป็นศูนย์ครับ
มันกลมๆใช่ไหมพ่อ
แม่น ยังว่าพ่อจ้อยตีล้อมตีอัดไว้ บวกนี่เป็นไดก็ศูนย์ บวก
อืม
เพราะว่าหนึ่ง พ่อจ้อยนี่ก็ ถือว่าฝันชุดนี้ถือว่าแกล้งเขา
ครับ
คือจังตึกป่าคือจังตึกป่างวดสุดท้าย ได้ป่าใหญ่สามตัวแล้วก็ปลาน้อยเต็มแหขึ้นมา
ครับ
สิมีคนมาปลดให้พ่อจ้อยนั่นสองคนพ่อจ้อยก็เลยปั่นแบ่งปั่นเขาไป
อ่า
สัวซะเด้อปลาน้อยเอาแต่ปลาใหญ่ดอกสามตัวว่าซั่นพ่อจ้อยว่านะ คนสองคน
ครับ
มันก็ถืออยู่ในหันอีหลีพ่อจ้อยว่ามันเป็นสับสนแล้วมันเป็นจังไดบ่ฟังหันมันฝันหลายตัวหลายนั่นปวด ชุดนี้ ฝันว่าไปเห็นกบอยู่บวกมีกกไม้อยู่สามต้นรอบล้อมบวกอยู่หัน หุ่มนี่เป็นหุ่มแล้วน้ำบกแล้วมันจะแตกเขือบ แตกเขือบขึ้นมาแล้วกบผลมนลงไปเอาแต่ทั้งขาลงไปเอาหัวขึ้นมา เอาหัวขึ้นมาเฮี้ยงกันซ้ายไล่อยู่กบ พ่อจ้อยไปพ่อจ้อยเห็นพ่อจ้อยไงเอาเลยนะไป
อืม ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้ก้นเนี่ยจับหัวดึงออกดึงออกดึงออกเลย เนี่ยมันสิเป็นหาเก้าบ่เท่านั้น
อืมมันก็มีอยู่นะครับเนาะ
เนี่ยมันสิเป็นหาเก้าบ่
ครับ
บ้านนี้มันบังเอิญเขี้ยกล้วยเป็นหยังคนไปอยู่เทิงๆอยู่เทิงๆกบอยู่วังละวังเดียวกัน
อืม
พ่อจ้อยว่าเฮ็ดจังไดก็บ่หนีเด้อเก่างวด เฮ็ดจังไดก็บ่หนี
วันนี้ยายแขดำมากเขาฝันแน่บ่ค่ะ
บ่มาเลยเราเครียดเราไง
เครียด <laughs> เครียดอี
<laughs>
รถก็ไป
สีข้าว
หยัง
บ่ได้
ทะเบียนรถก็ยัง90อยู่นะพ่อเนาะ
เออ รถ
3690ป่ะครับเนี่ย
ก็ไปบ่ได้
โอ้รถสีเขาเมื่อวาน
อืม
รถสีเขาก็ไปบ่ได้
นี่ เพิ่นนั่นบ่เคยเห็นติพ่อ
แม่นตัว เป็นคนเก่าคนแก่ก็สิบ่เคยเห็นตัวหนีเด้อหนีเด้อยายแขดำไว้รถสีเขาสีนี่บานเห็นดอกบอกอยู่เอิ้นบอกอยู่
<laughs> ไปอั่น เออ
หนีไก่พ้นซะก่อนมันไงมันนั่นก็บอกที่ได้ว่าน
เออ
รถก็บังเอิญดิสีกวางนั่นแล้ว แล่นมานี่ลงมานี่ก็มาสีกวางนี่บัดสิแล่นขึ้นมาแล่นขึ้นมาบ่ได้ล่ะรถ
อืม เออทะเบียนหยังล่ะพ่อ
จักบ่ได้เบิ่ง
นี่3690
36บ่
อืม
ก็มาตรงเลขอีพ่ออีกนี่เออ
ก็ยังว่าแล้วคือมันใจเขียวดำแล้วว่าเลขตายอยู่นี่ไปซื้อจะใส่
เพิ่นโยใส่บ่ โอ
<laughs>
้ รถได้ไปบ่ได้ตรงกันเลยพี่น้อง3690บ่อยู่หั่นนะ
แม่นครับ
ว่ามันเดียวไปไกลๆ
รถมาเสียอยู่นี่อีกเนาะ
รถมาเสียอยู่นี่ไปว่าได้
สีเขาแล้วพอดี ได้จักสอบเนาะเมื่อ
ร
ปีนี้
วมแล้วได้เขา114สอบครับ
ปาด
โอ้ได้หลายอยู่เนาะพ่อเนาะ
ทงเดียวนี่บ่ จักทง
ทงเดียวนี่ละนี่ละจะเฮ็ดทงเดียวนี่ละ
อืม
114สอบ
114สอบคุณพี่น้อง กินเบิดปี
อันที่ผ่าปกยุ่นกับเขาเด่นยังบ้านนี่มีหันเบิดเมียหลาย
<laughs>
โอ้กระสอบเขาบ่
แม่น41สอบอยู่หัน
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องเอามาตากอีกแม่นบ่พ่อ
บ่ มีแต่เสียวขึ้นเลยนะ
บ่ตาก โอ้บ่ได้ตาก
อืม
ฟังเบิ่งดีๆคักๆเราไปหินตองครับผู้ใดเคยนำไอ้
เพิ่นถือการถือนำอันนี้เด้ยอดกฐิน
ฝัน กับยอดกฐินมันมาตรงกัน
ก็เลยมาตรงกันจังว่าเพิ่นสิจังว่าเพิ่นได้ตัว
อื ม
กฐินวัดไหน
กฐินวัดนี้แหล้ว
ว่าละไปมันเท่าใด
032
โอ้ <laughs> คือว่ามาออกกล้องแม่ โอ้ยอักถือผู้เดียวอีกแล้ว
แต่งวดนี้ถึกไม่หลายนะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่างวดหน้างวด
โอ้ ย
ตีใส่กับฝันมันตัวห่วยมึงสิเป็น32เมื่อ
แต่ว่าขั้น
เออ
จังว่าถือ
โอ
เมื่อ้
ย คือบ่บอก FC น่ะ
พอดี
เออ พ่อไปอันวัดบ่มื้อนั้น
แม่นครับไป
เป็นบุญกฐิน
อัน ออกกฐินน้ำเพิ่น
อืม
ออกกฐินน้ำเพิ่นกล่องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเงินไปหม้อแล้วก็เลย เขาเจ้าก็เลย ถวายกันก็เลยมันท้ายมันนั่น032